Shall we talk about it? You call me afraid. Shall we talk about it? You broke me again. Why you so cold? Leave me.
โอเคนะครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Evade แต่เสียงอ้อยสมัย คือตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Evade ซึ่งผมจะ มาเล่นเกมนี้นะครับเป็น ครั้ง ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมชอบนะครับเกมนี้นั่นเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ เข้าใจก็คือว่าเกมนี้ก็คือแค่หนีจากตัวสัตว์ประหลาดแค่นั้นก็พอแล้วครับ แล้วก็ช่วยเพื่อน พอละ ชิวๆครับเกมนี้เชื่อผม play ละ มากันแล้วนะครับ โอ้แป๊บนึงนะกราฟิก โอเคกราฟิกโอเคนะครับเนี่ย ก็ ตัวติดพัดนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ โอ้ my god โอ้โหมามามาแล้วมามาแล้ว โอ้โหแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ fucking piece of shit โอ้ยเฮีย ด้วยพี่ พี่มาเร็วเอ้ย พี่ เฮ้ย ไม่ พี่ช่วยผมก่อนพี่ ช่วยผมช่วยผมพี่อ้าวเอ้ย ช่วยผมก่อน <coughs> ช่วยผมดิพี่เอาเออตายเออมันต้องช่วยละเออตายหมด เร็วๆพี่มาเร็วมาเร็ว นั่นแหละพี่สวย พาผมหนีนะพี่ไม่ได้พาผมไปตายนะพี่ นั่นแหละพี่ดีมาก พี่ทำดีมาก นั่นแหละครับ <coughs> แล้วก็ชุบผม เร็วๆครับ นั่นแหละครับดีเลยครับ เยี่ยมเลย วันนี้นะผมลืมแล้วไม่อยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เดี๋ยวเรา speedrun กันนะครับ ไปแล้วครับ ดื่มแล้วดื่มแล้วไปไปไปหนีหนีไปละ เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ อ๋อเพื่อนไม่อยู่ด้วย โอ๊ยตัวอะไรวะน่ะ หนีหนีหนีกันดีกว่า มีตัวอะไรตามมาไหมไม่มีโอเค โอ้ my god ไปหนึ่งไปหนึ่ง ผมกดเลยวะ กดตัว อี กดตัว อี เร็วๆไอ้เพื่อน สวยเอ้ย <laughs> ไม่ แตกก็หมดเลย เอ้ย แตกก็หมดเลย เอาผมตาย แล้วก็ต้อง รอเกมต่อไปโอ้โหตาย ไปหนึ่ง อ่า เราจะซื้อ โคล่าเพิ่ม โอเคครับ นี่มันเป็นไรวะ ไปไปกันนะ แป๊บหนึ่งนะเสียงคุ้นๆ นั่นนะว่าเราเสียงคุ้นๆจะได้ Happy Wheels โอ้ โอ้กอดโอ้กอดโอ้กอดไปเร็วไปเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง เอ้ยเอ้ย ไอ้ Happy Wheels ไม่มาเหรอ โอ้ไม่มาละโอ้โห Happy Wheels ถึงว่าดิเสียงคุ้นๆจัง เกมในวัยเด็กเลย Happy โอ้ไม่ โอ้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  โอ้ตัวเหี้ย โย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 เหี้ยมึงมาไปแล้วดื่มดื่มไปวิ่งวิ่งไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เหี้ย เป็นนะ <coughs> เพื่อนเขาอยู่ไหนกันนะ อยู่ด้านบนอ่ะ ใช่ไหม เออจริงด้วย เชียร์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปก่อนไปก่อน ตัวอะไรวะ โอ้ย Happy Wheels มา หืม คือวิ่งหนีเดียวโอ้โหแล้วไปเจอไอ้ตัวด้านหน้าแล้ว โอ้ไม่มีแล้วด้วย ชัวร์แล้วน่าน่าจะต้องจุกแล้วล่ะมา มาเลยมาเลย เออ กะมาดิ มันตรงเกินโอ้โหย มันอืม มาเลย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 มา ไอ้เหี้ย อือหือสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอด นั้นเอาไปว่าเราจบแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับตัว Evade เนี่ยอ่านนะ Evade นะ Evade นั้นเดี๋ยวเราจบเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับเกมที่ โหดสัตว์รัสเซียจริงๆเลยนะแบบ มีทุกอย่างนะ มีเรือรบนะมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยนะตัวประหลาดเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเจอกันนะในคลิปหน้านะ ไปละ